หลายกู
ก่อนมันก็เท่าๆกันอยู่ตอนนี้ก็นะ
เอามา
ไอ้เหี้ยนั่นก็ตะลุยเกิน
นี่เป็นการลัด
ตุ้มเกิดเป็นโก้คัน ตุ้มเวอร์ชันสองเกิดเป็นโก้คันคันที่สองตุ้มตาย
ไม่ตายเกิด
กู ไม่เกิด
เราเป็นโกโก้คัน
เฮ้ยอามไม่มีอะไรหรอก
แอม
วิ่งเหลาวิ่งเหลาวิ่งเหลาบินบินบิน
ไม่ได้ตีกูหรอกไม่ได้ตีกูหรอกอ้ายาแดง
เอ้า
โอ้พวกมึงแม่งกากมากพวกบินไม่ได้อะ
ยาแดง
อยู่ไหนวะเนี่ย
ยาแดงยาแดง
แล้วตัวบักอามไงบินได้
ปุ้งเฮ้ย
เดี๋ยวกูมากูกลับบ้านไปซื้อของ
อามไข่แดง
ตุ้ม
ก่อนนะ
คาเคนก็ยังมารับ
ขายแค่
อันตีกูอะไรวะเนี่ย
อันติมึงจะระเบิด
เฮ้ยอันติตัวนี้คืออะไรวะ
อันติมึงจะระเบิดทั่วแมปแล้วทำให้แมปถล่มแล้วก็เราก็จะชนะ
อ๋อ
เชื่อตายละเฮ้ย
มันย้าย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 เพื่อนไป
ฮะอันติอมราคือย้ายที่เหรอ
ย้ายเพื่อนกลับบ้านได้อ๋อตอนนั้นจำได้แล้วบักอีนี่หาเนี่ยทำกูตกรถอะไรเนี่ย
ไอ้กู
ตกรอบกูตกสองรอบมึงตกกี่รอบอ่ะ
ตกสองรอบ
กูตกสองรอบ
เฮ้ย ทำไมแพดโลเป็นงั้นวะสัญลักษณ์เหี้ยอะไร
อ๋อมันทำไมเป็นรูปดาบ
อ๋อของไอ้ตัวนี้ชัวร์
วอมวอม เดี๋ยวกู
ไอ้เหี้ยลาดคลิปกู
เอาของโหดๆแม่งเลย
อะไรดาบทองเหรอ
ไอ้มึงเอะ
ยาแดงยาแดงยาแดง
เอะก็มีแต่ดาบทอง
ยาแดงยาแดง
อ๋อดาบดาบ
จะรีบเอาไปไหนนี่ยาแดงอยู่นะ
กูอยากได้ยาแดง
กูช่วยได้แค่นั้นอ่ะ
ยาแดงยาแดง
ไข่แดง
มาเนี่ยมาเนี่ยเมาเมา
มา เฮ้ยเอามันมีสองรูทำไมหนึ่งได้วะ
โอ้คาเคนไม่กลับวะ ห้าวเหลือเกินคาเคน
อ๋อเขาได้มาเลย
ปักขวัญฟ้าไง มึงคือวางหวานดิวางหวาน
เย่ผถางป่าทิ้งเว้ย
เดี๋ยวแล้วนั่นไง
เฮ้ยตีดิ
อ่าเร็วไม่เท่าเรา
โอ้มันเผากู
เผาไข่อะ
แยงได้แยงได้
ตูม
แยงได้ยาแดง
ยาแดงยาแดงตุบ ลาลาลา เมื่อไหร่มันจะได้แหวนรีวะนิมโพล่า
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้คิวนี่ไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้คิวเลย
ก็ได้เลย
มีแต่ตายกับตายเนี่ย
มาเออ
มึงก็มาเก็บเวลดี
สั่งใคร
ตายตายตายเออ ไอ้เหี้ยทำไมกูรับไม่ได้วะเนี่ย
กลับบ้านกับผมไหม
เฮ้ยกลับกลับกลับ
กลับกลับมาดิมาดิมาดิจะกลับบ้านกับผมแต่ก่อนอื่น
โอ้ยเหี้ยกองจะสะบัด
อยาก
ตูม
อยากได้คิวไอ้เหี้ยนี่จังเลย อยากได้คิวไอ้เหี้ยนี่จังเลย
ไอ้เหี้ยยาแดงยาแดงโดยด่วนยาแดงโดยด่วน
คนละคนละที่เจอยา แดง
อย่าแดงอย่าแดง
ยาแดงยาแดงยาแดงโดยด่วน
ไม่
ยาแดงด่วนเลยกูไม่มีมานานเดินหนียาแดงกูหาพ่อ
แต่กูมีมานาไงใช้มานากูก็ได้
นี่ ยาแดงหัวคุย
นี่คือทางยิ่งเร็วกว่ายาแดงอีก
แม่งพูดมาก
ออกกลับเลยไหมกูกูก็กลับเลยนะกลับเลย
ไปเติมเลือดเติมมะนาวก็ได้ออกออก
ออกอะไร
ลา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 
เอ้ยอย่าเอ้ยอย่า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 ตันอย่าตันเดี๋ยวจะตายก่อน
แมดแมนห้าว เฮ้ยพวกมึงกูจะได้เวลหกแล้ว
ดีใจด้วย เพราะอันติกูเพิ่งใช้เมื่อกี้นี้
ตูบนี่เป็นไงไอ้พวกนี้ถูกกูตีด้วยคลิปถูกกูตีอ่ะอึ้งไหมล่ะ
ใช่ดีใจด้วย
รู้ละกูจะเล่นตัวนี้ไงให้มันเกิด
เฮ้ยพวกมึงกูลืมเอามันเตีย แหม
เหลือของมึงอ่ะอันเนี้ย
อีกสิบวิค่อยมาถาม skill กูใหม่ก็แล้วกันนะ
นี่โหดเสย บอกตรงโอ้โหติดตันเนาะ
เฮ้ยมันจะฆ่ากูอ่ะมันจะฆ่ากูอ่ะคิดยังไงวะ
โอ้ยแมนแมนมาจากไหน
นี่ติดตัน
ตุ้มนี่กลับมาอีกครั้ง ในเวอร์ชั่นใหม่
เออ
เอื้อตายจริง
ไอ้เหี้ยแพนด้าไม่ตาย
ฮือหาไปเดี๋ย อะไรวะทำไมตัวกูกากงี้
เอ้ามันเห็นกูได้ไงวะ
แม่นแหมนนะครับ
มันมีหวานอีกแล้ว
ผมก็วางหวานดิ
ให้กูไปช่วยไหมูอ้าวตายแล้วเหรอ
เอ้าห อันตีเผาหัวกู
ตัวไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกูขอแว่นกูขอแว่น แว่นแหวน
ไปช่วยเพื่อนอ่ะเพิ่ม ไปทำรับ
โทษทีช่วยไม่ทัน
งั้นก็ตีหวานให้ด้วยเพิ่มตีหวานตีหวานตีหวาน
ตุ้มนี่
เอาไอ้เหี้ยแค่บาทอันเดียวก็กลัว โถูกไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะหวานกูไง ถ้าพอมันหวานแล้วมันจะเห็นกู กูกลัว
โอ้ยอ่ะ
ตัวกูเป็นตัววินวอล์กอะเฮ้ย
อ๋อบอกหาใช้ skill สกินอีกโว้ย เร็วๆตันถึงละแต่กูใช้ skill สามตัน
ตุ้มมันยังเดินไปให้กูตัน
skill สามกูแม่งล้านก็เกลียนเนาะ
เอาเอาแม่งไม่ตีเกอกูไอ้เหี้ยป้อมแม่งอย่าแดง
นานตั้งนานแล้วกูยังได้ฆ่าแค่ตัวเดียวเอง
อย่าแดงอย่าแดงอย่าแดง
มันก็เหงาเหมือนกันนะเฮ้ย
อย่าแดงอย่าแดง เฮ้ยอย่าแดง
ไงล่ะ
มันไม่ตายไม่ต้องซูม
เลย
บอกไงครับบุรุษโอ้เฮียสองดอก
แต่ถ้าถามว่าใครหลุดโลกที่สุดในทีมก็กูอะ
โอ้ฟาดกูดอกเดียวตาย
ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ จบยาแดง
ตีวิ่ง
จบยาแดง
ตีไอ้ไอ้เหี้ยโอ้ ใครมีซูมบ้างเนี่ย
มีใครจะกลับบ้านไหม
กูต้องกลับ มึงจะรีมานานให้กูเพื่อ
เอามึงมาดิมึงจะกลับบ้านไหมกูจะพามึงกลับ
โอ้ใช้เป็นประโยชน์ว่างั้น แล้วมึงจะเข้ามาหมอกอะไรวะ เอา
เว้ย
รถเต็มรถเต็ม
เล่นเคียอะไรวะ
โอ้โห
รถเต็ม
รถรถเต็มน้ำมันหมดว่างั้น
มึงกูบอกหมอ
<laughs>
จะกลับบ้านก็ไม่ได้กลับ
แม่งจี้วะ เฮ้ยไก่กระต๊อก เฮ้ยไก่มันบินได้เหมือนกูเลยอะ
ใครเอาไก่มาเล่นวะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูเองโทษดี
อู้อู้อู้ช่วยฉันด้วย เราเก็บตังค์เล่นก่อนแล้วกัน
นี่รถหมดครับ
โอ้เร็วเหลือเกินนะแมนแมน
แมทแมน
เออออกโลบล็อกได้สักทีแม่ง เก็บตังค์ออกมาชาตินึงไอ้เหี้ยนี่กูไม่ได้ใช้เลย
เนี่ยมันมีหวาน
เฮ้ยพวกมึงรอกูนานไหม
ลองหวานตรงล้างน้ำลองหวานตรงล้างน้ำ
ตูมโดนไหม
เดี๋ยวก็รออีกอันนึงวางวางตรงนี้แล้ว อีกอันนึงวางตรงนี้ เนี่ยโอมดูรอกู
เออเห็นแล้ว
กูสาวว่าจะเล่นแฮง
เอ้าบักควยเอ้ย
ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้วตูม
มึงก็ฉลาดเหลือเกิน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่มีตายเกิด
โอ้ยไอ้เหี้ยภาระเบา
สู้มันดีครับ
ๆเพิ่งซูมเมื่อกี้เนี่ย
เอื้อเอื้อตายเอื้อตายอย่าแดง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 
โอ้โหไอ้เหี้ยเดียว
อย่าแดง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 
โคตรแม่งเลย
อ๋อรู้สึกดีขึ้น
อ้อปลาไหล
อะไรเนี่ย
ไอ้ห่า
เย่พวกมึงดูเลือดกูสิเยอะแยะมากมายเลย
แม่งเลี้ยวดีเหลือเกิน
ไอ้ปื้มกลับกลับตายเกิดแล้วไอ้ใช้ยามจำเป็นดีกว่า
มึงคิดว่าเลือดกูมันรีช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปด้วยไปด้วยรอด้วย
หมด
เอาเลยไป
มึงยังไม่จบอีกเหรอ
กูรู้แล้วอันตีมันต้องไปคลิกไอ้ตรงบ้านด้วย
เออก็ต้องไปกินตรงบ้านด้วยหมดบ้าป่ะ
มึงคิดคิดเดียว
เออ เออ
ให้มันได้อย่างงี้
กูนึกว่ารถเต็มสิ นี่ร้านโดนหมดครับพี่น้องโอ้โหแม่น
ออกตีแตกก่อนเดี๋ยวออก
แม่นอย่างงาม
ตู้มเกิดเป็นโก้คัน
มา ตีแตกนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยตายเลย
ก่อนตายขอตันมาสักทีสิโอ้โหไม่โดน
สู้แบบลูกผู้ชายอะครับงานนี้
อู้ไอ้เหี้ยยับเลย
อ๋อ
ต้นน้ำหมาไปดิ ต้นน้ำหมาหน้ามันไก่ดีนะ โอ้โห
โอ้ยบักอำมาบักอำมาแล้ว
ฮือฮ่าฮือฮือฮ่าฮ่าฮ่า
มึงกูแจกใช่ไหมเนี่ย ฉันแจกกูใช่ไหม
เตรียมตัวออกฮาร์เลยครับพี่น้อง
เอ้ยเลือดเต็มเลือดเต็ม
อ้ามอ้ามรีมานาให้หน่อย
มึงไปแทงกับคีบทำเพื่ออะไรครับ
รีมานาให้หน่อย
เฉยเฉย
รีมานาเด้
รีมาให้กูด้วยรอก่อน
ดีหาแม่งดิ
รีมาให้กูหน่อย
เอามาลากา
เออกูกากสุดในทีมแล้วเนี่ย
โอ้ยกูแจะมึงตายเท่าไหร่
ห้า เจ็ด
ขนาด
สิบเอ็ด
ขอครับกูต้องการวิ่งเร็ว
สิบสองร้อยสี่สิบ
อะไรอะไรล่ะ
ขนาดมีตายเกิดด้วยเนาะ
โอ้ยเหี้ยนี่มันก็ลุยคนเดียวเหลือเกิน แม่มันชื่อลุยยังไง
ประมาณนั้นนะครับ
นี่อะไรอ่ะอะไรเอากูทันเหรอ
จะ
เอ้ยอย่า
ตุ้มแล้วหนีกลับมา
รีมานารีมานารีมานามานา
รีเลือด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 
รีมานาก่อนดิ
รีเลือดก่อน
เป็นบวกเมย์ตรงเล่นนี่
เลือดสำคัญกว่า
เฉย
โอ้โห
ภูมิภูมิยา
ตายยกทีม
รับเลยไอ้ดอกเมื่อกี้
ขายยาหน้าตาย
กูตายคนเดียว
แพ้แล้วอันนี้แพ้แน่
ขายยาขนาดนี้ไม่แพ้เอาลูกไปหรอ
เฮ้ยยังไม่แพ้ก็โหดแล้วครับหายาซะขนาดนี้
กูแล้วบอกอะไรดีมึงมึงขายยาเหมือนเดิมเนี่ย
โอ้ยร้อย
ๆกูไม่มีตายเกิดครับท่านพี่น้อง
เอื้อ
มามามา
เพื่ออะไรวะ
ก่อเลยครับนี่คือสักการจริง
เอื้อ
ขอให้โชคดีกัน
เอื้อเหรอเหรอเหรอ
ตุ้มเย่ได้คลิปด้วย
อ้าวโอ้โหเข้าด้วยเหรอวะ
แม่นแหมนไม่เอาเลือดเหรอแม่นแหมน เฮ้ยพี่เฉยพี่เฉยเอาหนึ่ง
จ้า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 ได้ล้านเว้ย
โหจุงเบย
เอื้อ
โอ้โห มึงจะมายืนใกล้กูทำเหี้ยอะไรวะ
โทษที
เหี้ยยืนใกล้กูแม่งรอดตาย
โอ้โห ก๊อฟสุด
ไม่เป็นไรเราเพื่อนกัน
เพื่อนแม่งเหรอ
ไอ้เพื่อนมึง
จะตายก็ตายด้วยกัน
ตายด้วยกันหาอะไรล่ะ
อ้าวมีสงครามให้เราอ่ะ
เออมองมองเรามีสงคราม
เฮ้ยเราด้วยเลยอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องรออ่านเร็วไม่ต้องรอมันมามา มามาตรงนี้มาตรงนี้มาดีตรงนี้
มึงจะเล่นอะไรกันอีกเนี่ย
เดี๋ยวอยู่ตรงไหนมามาไม่ต้องไม่ต้องรอประมาณนี้ไม่ต้องรอประมาณนี้ อยู่นี่เลยอยู่นี่แหละมามา
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยเย่ เย่ไปด้วยนี่นี่ ปิ้ง
เอาไอ้
ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรกูสามารถกลับได้คนเดียว
ไม่กลับไปกลับไปถ้ามึงคิดว่ามึงถามไป ได้ไหม ถามไป
เออเพิ่มทางป่าไว้ทางป่าไว้เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยออกไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวกูรออันตีห้าสิบวินะน้อง
ออกบิงก่อน
ไม่งั้นก็ซื้อวาร์ปไปเอานะ
มึงพากูมาเหี้ยอะไรเนี่ย
เพิ่มมึงเข้า skill หนึ่ง skill สองมึงทางป่าไปเลย
กูกำลังหาทางออกอยู่ไม่ต้องห่วง
ไม่บอกเพิ่มบอกไม่ได้
มึงไปได้คนเดียวอะครับกูก็ไปได้เนี่ยถ้ากูจะไปอะกูไปได้แล้วตอนเนี้ย
หนีแม่ง
เออซื้อวาร์ปมาก็ได้อะแต่เพิ่มขายยา
เอ้ยแล้วทำไมกู
เรื่องอะไรกูต้องไปด้วยพวกมัน
รถเต็มเว้ย
รถเต็ม
โทษทีทีมผมคุยไปหน่อย ตูม
นี่เป็นการซูมเบา
นี่คือการลาดแบบสมบูรณ์แบบนะครับผม รอให้เพื่อนบวกทีมเขาเจ้าใกล้ตายแล้วค่อยมาลาดครับผม
ทิ้งเนมโพล่าไว้นั่นแหละ ให้มันสงบจิตสงบใจหน่อย
โอ้โห skill โหดดีชิบหาย
ออกมาแล้ว
ปล่อยให้นิมโพล่ามันสงบจิตสงบใจอยู่นั่นน่ะ
ไม่ต้องมาสงบจิตสงบใจอะไรทั้งนั้น ฉันกลับมาแล้ว
แต่มึงกลับมาได้ไง
เออเออไอ้เหี้ยนี่วินวอล์กไงวะ ไหน
ไอ้เหี้ยตานี้ไม่รุ่งควันดีไหม
เห็นด้วย โคตรขายยาไอ้เหี้ย
นี่ไงนี่ไงร้านเบาๆ
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยคอนคอนคอน พอที
ไม่แค่พวกมัน
แพ้